นอกจากนี้ยังมีหลายกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไข
เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะว่า ของเรานะครับพี่น้องสื่อมวลชนจะได้เข้าใจข้อมูลข่าวสารที่ ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ต้องขอบคุณทาง พี่น้องสื่อมวลชนนะครับทุกท่านที่ เพราะนั้นก็จะถ่ายได้ช่องเดียวอะไรเงี้ยคือบางเรื่องมันเป็นปัญหาทางวิศวกรรมที่เขาทำไม่ได้นะครับก็ ดินสไลด์ไปเข้าบ้าน ตอนนี้อีกลูก ผมดูแนวเหมือนเดิมนะผมเดี๋ยวนี้ก็มีแอปพลิเคชันทันสมัยมากนะครับ นะมันหมุนอยู่ตรงนั้น ก็ คาดว่าลูกนี้ก็คงจะที่ชาวบ้านก็ไม่คิดถือว่ารอดมาได้นะครับก็มี เหตุดินถล่มมี ทางขาดอยู่บ้างนะครับก็เป็น โทรคุยในอำเภอว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้ามาซ่อม เย็นนี้คงจะวิ่ง เขาบอกมันเป็นปัญหาทางวิศวกรรม ก็คือ อาจจะไม่อยากลงโทษเผื่อข้าราชการในการเดี๋ยวรอผมย้ายไปก่อนอะไรเงี้ยนะ
แวดล้อม นะครับเรื่องของป่าต้นน้ำ เรื่องไฟเนี่ย ในพื้นที่70ตำบลนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นตำบลต้นน้ำเนี่ยก็จะมีการห้ามใช้สารเคมี3ตัว อย่างเด็ดขาดนั่นก็คือ ไกลโฟเซต คลอไพริฟอสแล้วก็พาราควอต3ตัวใน70ตำบลต้นน้ำที่จะห้ามใช้อย่างเด็ดขาดนะครับส่วนในอีก29ตำบลที่ สามารถจะใช้สารเคมี3ตัวนี้ได้เนี่ย เกษตรกรจะต้องเป็นผู้ลงทะเบียนนะครับในการเพาะปลูกแล้วก็จะต้อง ผ่านการสอบนะครับถึงจะได้รับใบอนุญาตให้ใช้สารเคมี3ตัวนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถใช้ได้ตามใจชอบด้วยนะครับ เขาจะได้รับใบอนุญาตให้ใช้พืชผักปลอดภัยกับพืชผักอินทรีย์เนี่ยมันก็จะมากขึ้นด้วยนโยบายกับกฎหมายที่กำหนดเองเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนประมาณเดือนตุลานี้ไปก็คือ โรงงานที่เครื่องจักรไม่ถึง50แรงม้าเนี่ยไม่ถือเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้ง
ครับซึ่งเล็กน้อยมาก ผมเคยอยู่เจอ 6.4 ลิตรในช่วงนั้นก็มีดินโคลนถล่มแล้วก็เป็นข่าวเป็นใหญ่โตมากเลยที่มีผู้เสียชีวิตถึง8รายด้วยกันแล้วก็มีบ้านเรือนที่พังเสียหาย การแก้ไขปัญหาของห้วยขาบตอนนี้ก็ยังไม่ได้สำเร็จรุ่ร่วงแต่ถือว่าเป็นโมเดลที่สำคัญนะครับ ผมอยากจะเรียนว่าผมก็อยู่ภาคเหนือมาหลายจังหวัดแต่ กรณีที่เป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัย แบบที่ห้วยขาบนั้นน่ะยังไม่ค่อยเห็น เกิดขึ้นนะครับแต่ที่นี่ทำแล้วคือ นโยบายคือย้ายหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน60หลังคาเรือนให้ไปอยู่ที่ใหม่ที่ปลอดภัยแล้วก็จะยุบหมู่บ้านเก่าไปตั้งหมู่บ้านใหม่ นะครับในช่วงที่ผมมารับผิดชอบก็คือในช่วงที่ทาง จังหวัดน่านของเราเนี่ยทำอย่างไรที่จะย้ายหมู่บ้าน ที่ มีปัญหาอย่างเงี้ยแล้วอย่างนี้ผมยังคิดต่อไปว่ามีบล็อกบ้านอะไรต่างๆคือเกิดภัยอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้เราก็ใช้โมเดลตอนนี้ก็คือที่ห้วยขาบถ้าท่านมีโอกาสไปห้วยขาบตอนนี้นะครับเราก็สามารถใช้โครงการของคสช.ขอใช้ที่นะครับที่ป่านะครับป่าไม้นะครับป่าสงวน แต่เป็นคสช.พิเศษเป็นพื้นที่ที่เราต้องขอทาง กรมป่าไม้วันนี้ก็อนุมัติให้ท่านผู้ว่าแล้วนะครับในจริงๆเราต้องการประมาณ40ไร่เพราะว่า40ไร่เนี่ยเราแบ่งซอยแล้วเนี่ยครับจะได้คนละงานกว่าเนี่ยจะได้60หลังเราก็จะสร้างบ้านในพื้นที่40ไร่แต่เพื่อให้ครอบคลุมในการช่วยเหลือทั้งหมดก็เลยประกาศขอไป170ผมจำไม่ได้ว่า178ไร่ประมาณนี้นะครับเสร็จแต่บ้านที่จะใช้ก็คือตอนนี้เราก็ได้ทำผังบ้านไว้เรียบร้อยนะครับเราวางถนนเข้าไป
30 ต้น ก็30 ต้นนะครับ30